เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องจ๋าพามาชมกระบะราคาถูกสีสดใสนะคะ ถูกใจหลายๆคนนะคะ กับรถสีแดง 4 ประตู และก็ทั้งตัวแคปนะคะ วันนี้ก็เอามาให้ชม 2 รุ่น 3 แบบนะคะ ก็คือจะมี Toyota Revo 4 ประตูนะคะ ยกสูงเกียร์แมนนวลแล้วก็จะมี 4 ประตูของ Nissan Navara เกียร์แมนนวล1คัน แล้วก็จะเป็นตัว Nissan Navara ตัว King Cab 1 คัน ซึ่ง 3 คันนี้เป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่ชอบรถสีแดงนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลย น้องจ๊ะจ๋าจัดให้สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคันแรกเลยนะคะ กับ Toyota Revo โฉมปี 2016 นะคะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรนะคะ ไร่รถปี 2016 2.4 ตัว E 4 ประตูเกียร์แมนนวลสีแดง ได้กระจังหน้า 3 เส้นนะคะ โครเมียมตัวรถสวยเดิมนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ คันนี้ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ คันนี้เนาะ ราคาเพียง 400,000 นะคะ ราคาเพียง 459,000 บาทนะคะ ราคานี้ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้กระบะสีสวยสดใสนะคะ ไม่มีใครซ้ำแน่นอน ใครตามหาอยู่นะคะ สีแดงนะคะ หาไม่ได้ง่ายๆแน่นะคะ สีแดง ถ้าเป็นรีโวนะคะ ถ้าเป็นนาวาร่าเนี่ยยังว่าหาง่ายอยู่นะคะ แต่ว่ารีโวสีแดงเนี่ยไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดทัก inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์น้องจ๊ะจ๋านะคะ เบอร์โทรสายตรงนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมนะคะคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคมไฟหน้านะคะ โคมเนี่ยนะคะใสๆกริบๆเลยนะคะ รวมไปถึงฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยกระจังหน้ายังสวยใสอยู่เลยนะคะ FC นะคะ ตัวรถสวยมากนะคะ ตัวรถสวยมากนะนี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะคะแม็กแท้แม็กเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมนะ กระจกเป็นโครเมียมนะคะ น้องก็จะรีวิวในซองเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้รวมรุ่นให้ดู แล้วก็ภายในเนี่ยนะคะ ตัวสีแดงเนี่ยสภาพภายในก็ดูสวยนะ ไม่มีช้ำนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมๆสวยๆนะคะ headroom สวยสะอาดใสนะคะ รถไม่ช้ำ สภาพรถสภาพดีนะคะ สภาพรถดีอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชนแน่นอน รอยเม็ดองเม็ดอาร์คตัวน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่โลโก้ตัวรถอยู่ต่างๆนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมเขาใส่นะคะ หุ้มหนังมา เพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็น standard เลยเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เบาะคันนี้ไมล์90,000นะคะ เบาะจริงของเขาเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่ชำรุดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ใส่หุ้มหนังเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของ sub bass ขึ้นมานะคะ แต่ไม่ได้ตีตู้นะแต่ไม่ได้ตีตู้นะคะ แต่ติดตั้ง sub bass เพิ่มขึ้นมาให้ตัวรถดังดีนะคะ ดังน่าใช้งาน แล้วก็ตัว หน้าจอนี่ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายละเอียดตัวรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยยังไม่แกะออกเลย ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจใน4ประตูคันนี้ในราคา 459,000 บาทนะคะ ติดต่อสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะนี่ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะเดิมๆ Headroom สวยนะคะ สะอาดนะคะ เดิมๆเลย นี่แผงประตูก็ดูสวยสดใหม่นะคะ นัดเข้ามาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ แต่ว่าคันนี้นะคะยังไม่มีกล้องหลังนะ แต่เจ้าของเดิมติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้ถึง 4 ตำแหน่งนะคะ ก็คือซ้าย 2 ขวา 2 นะคะ ท้ายแท้ท้ายเดิมแน่นอนนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะรายละเอียดตัวรถเดิมนะคะ เราขายรถเกรด A อยู่แล้ว เราขายเฉพาะรถคัดเกรด A อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามาชมรถตัวจริงนะสีสวยๆแบบนี้นะคะ ยังไงก็คุ้มค่านะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอเพียงมีเอกสารยืนยันที่มาที่ไปของรายได้นะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพเลย ในส่วนของเนี่ยตัวเบาะนะคะ เห็นไหมเหมือนเขาเอาเขามาสวมนะเบาะเดิมข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้เลย ให้น้องจ๊ะจ๋าให้ทางช่างน้องจ๊ะจ๋าถอดออกได้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นตัวรถเบาะสวยสดใหม่นะคะ เอาไปใช้งานยาวๆ นี่รายละเอียดตัวรถนะคะ ได้4ประตูไปนั่งทั้งกว้าง ทั้งสวยทั้งใหม่นะคะ เอาเป็นว่าคันนี้เนี่ย รถมาสดนะคะ ด้วยตัวสีรถด้วยความใหม่ไม่น้อยนะคะ ราคาแค่นี้นะคะ 459,000 บาทนะ กับบวกกับตัวรถเดิมๆเนี่ยนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำนะคะ ให้คำปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์นะคะ เรื่องตัวรถบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆเอามาให้ชมนะคะ เผื่อใครตามหานะคะ เฉพาะเจาะจงสีนี้สำหรับรีโวนะคะ อยากจะบอกว่าน้องจ๊ะจ๋ามี1คันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ แล้วก็ในส่วนของคันต่อมานะคะ คันที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว 2.4 อ่ะ 2.5 ขออภัยค่ะ 2.5 ตัว E Black Edition นะคะ ตัว 4 ประตูเกียร์แมนนวล คันนี้นะคะมาในปี 2018 นะคะ FC ราคาถูกมากนะคะ ราคาถูกมากอาจจะผ่อนไม่ถึง 8,000 เลยนะคะ รถของหนูนะคะ 3 คันวันนี้เอามาให้ชมมีแต่ราคาผ่อนไม่ถึง 9,000 เลยนะคะ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,800 บาทนะคะ 4 ประตูนะคะเกียร์แมนนวลนะคันนี้สีสวยๆนะคะ คันนี้เนี่ยได้ในราคาไม่ 50,000นะคะฉายาของเขาก็จะพอตลาดวายไม่50,000นะคะไม่50,000ราคา 410,000 ถ้าลูกค้าจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ยิ่งมีเครดิตยิ่งออกง่ายนะคะ ใครจะรับรถกลับภายในวัน หรือใครอยากขับรถกลับเลยไม่อยากรอนานสอบถามจ๊ะจ๋าได้เลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้ อยู่ต่างจังหวัดถ้าอยากซื้อรถที่เพชรยนต์น้องจ๊ะจ๋า จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ แรปสติกเกอร์เนี่ยสีดำนะคะ ตรงเนี้ย สวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สดมากนะคะ ด้วยความสวยความใหม่นะคะ ตัวรถไม่มีตำหนิเลย ใครเอาไปใช้ก็คุ้มค่านะคะ ด้วยตัวความทนความแกร่งนะคะของเขาเนี่ยนะคะ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนี่นะคะ ในรายละเอียดของตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะต่างๆนะคะ ตัวหมุดเนี่ยนะคะ หรือว่าตัวคิ้วเนี่ยไม่มีอ้าไม่มีหลุดนะ แล้วก็ถ้านัดมาดูรถตัวจริงเนี่ยตรงปกแน่นอนนะคะ ลูกค้า ตัวล้อแม็กเนี่ยได้แม็กสีดำเนี่ยเป็นชุดแต่งของเขาเนี่ย ไม่มีเบียดเลยนะคะ กระจกภาพอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง LED ไม่มีแตก นี่รายละเอียดตัวรถนะคะ หรือว่ากันสาดติดให้แล้วเรียบร้อย ที่เปิดนะคะ Smart Entry โครเมียม นะคะ สังเกตเลยช่วงนี้น้องก็จ๋ารีวิวรถมีแต่คันเด็ดๆเลย ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ใช่มีปัญหานะคะ ยิ่งขายแต่รถสวยๆไม่ยิ่งน้อยด้วยนะคะ ยิ่งเศรษฐกิจยิ่งนี้ แบบนี้นะคะ รถที่เพชรยนต์ยิ่งได้ไม่น้อยนะ โอ้โห สุดคุ้มค่านะคะ ใครจะซื้อรถมือสองทุกวันนี้บอกเลยคุ้มจริงๆนะคะ คุ้มจริงๆนะ มือสองทุกวันนี้สภาพไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลย เนี่ย แล้วก็ไมล์แค่ 50,000เนี่ย วันนี้จะเอามาให้ชม 3 คันเนี่ย ก็มีแต่ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย รถเกรด A ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของตัว 2.5e เนี่ย ตัวของนาวาร่าเนี่ยเหมือนที่จ๋าบอกเลยก็คือเขาไม่ห่วงออปชันนะคะ เรื่องกระบะก็บรรทุกได้เยอะแล้วก็ลึกนะคะ ทั้งลึกทั้งกว้างบรรทุกได้เยอะ แล้วก็ได้กล้องถอยนะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ บันไดทางขึ้นหรือกันชนท้ายเนี่ย สภาพยังดีๆอยู่เลยนะคะ คนที่จะชอบเล่นรถกลุ่มนี้นะคะ ไม่ใช่กลุ่มนี้สิ รถรุ่นนิสสันนาวาร่าตัว NP 300เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ค้าขายนะคะทำมาหากินหรือว่าขนของบรรทุกหนักๆนะ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างช่วงล่างมันแข็งแหนบมันแข็งนะคะ อันนี้คือรีวิวจากผู้ใช้จริงสำหรับลูกค้าจ๋าๆเลยนะคะ นะลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารุ่นนี้ทนจริงนะคะสำหรับนาวาร่าพูดถึงว่าความแข็งนะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมราคามันถูกนะคะ ก็คือว่า มันเป็นรถแบรนด์รองนั่นเองนะคะ แต่ถามว่ามันคุ้มไหมคุ้มนะ ถามว่ามันคุ้มไหมคุ้มนะ คุ้มนะคะ ในราคานี้ปี 19 แล้วราคานี้ 410,000 นะคะ กับตัวรถไม่ 50,000 เราก็คัดรถให้แล้ว ซึ่งลูกค้าซื้อไปเนี่ย ก็เหมือนได้ป้ายแดงเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เนี่ยตัว แอร์เนี่ยนะคะ ก็ให้มานะคะ ช่องแอร์ด้านหลังนะคะ ถามว่าคันนี้จ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปหรือยัง เพราะว่าถ้ารีวิวเดี่ยวเนี่ยเนาะจ๋าจะแกะนะคะ สเปคนะคะ ให้ทุกซอกทุกมุมนะคะ ได้ดูห้องเครื่องจ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปแล้วนะคะ คันนี้ความจริงก็ติดจองไปแล้วแหละ แต่มันหลุดจองนะบอกเลยตอนนี้เหลือแค่ 2 คันในสต็อกนะกำลังเข้ามาอีก 5 คันสำหรับนาวาร่านะคะ แต่เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลย เนี่ยไมล์ 50,000 จริงๆนะเนาะจ๋าไม่ได้โกหกไมล์ 50,000 จริงๆ เนี่ยพวงมาลัยก็ให้ multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีช้ำไม่มีขาด นี่คือตัวรถรายละเอียดเดิมๆที่น้องจ๋ารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้ได้เบาะผ้านะ ปี 18 ได้เบาะผ้า อ่ะนี่สวยๆเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด รายละเอียดตัวรถเดิมนี่นะคะ สนใจสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ นี่คันนี้นะคะ ใครสนใจก็แคปทะเบียนไว้ก็ได้นะคะ แคปทะเบียนที่น้องจ๊ะจ๋าแพนกล้องให้เห็นนะคะ แคปทะเบียนไว้แล้วก็มาดูรถตัวจริงกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เพราะว่าบริษัทจ๊ะจ๋าเปิดทำการทุกวัน อยากจะมาหลังเลิกงานนะคะ ก็โทรนัดจ๊ะจ๋ามาได้ มาอีกหนึ่งคันคันสุดท้ายนะคะ ของวันนี้ก็คือจะเป็นตัว King Cab นะคะ หรือว่าตัวแคปเกียร์แมนนวลนะคะ ราคาก็ถูกลงมาหน่อย คันนี้ได้ปี 2019 นะคะ ไมล์ 72,000 ราคาแค่ 359,000 บาทเท่านั้น ราคาแค่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะมาจากจังหวัดขอนแก่นทะเบียนยังไม่โอนย้ายเลยนะคะ นอกจากได้รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะคะรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะได้ทะเบียนใหม่ไปเลยกุญแจสำรองอยู่ครบนะคะ ตัวรถเดิมไมล์น้อยนะคะสวยๆนะคะเนี่ยสติกเกอร์นะคะ ตรงรับสติกเกอร์ยังไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยขาดไม่มีรอย ตากแดดดอยซีดเลยสีสวยสดใสมากสีอะไรสดขนาดนี้นะคะรถแบรนด์รองอะรถนิสสันเนี่ยยอมรับเลยว่าแม่สีของเขาเนี่ยทำไมจะแสบจี๊ดจ๊าดขนาดนี้นะคะ ยิ่งเช็ดทำความสะอาดดูแลรักษาดีๆนะ รักเจ้าของห่วงเจ้าของมากนะคะรถนี้นะคะนี่กระจกก็พับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ แผง หนวดกุ้งก็ไม่ชำรุดนะตรงนี้ นี่ Smart Entry ก็ให้นะ เห็นไหมถึงเป็นตัวแคป Smart Entry ก็ให้รุ่นนี้ ตัวรถเดิมมากนี่นะคะ ไม่มีตำหนิเลย แต่จ้าจ๋าอยากให้ FC ทุกคนนะคะ ที่จะมาซื้อรถกับจ้าจ๋าเนี่ย นะคะอยากให้เดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะคะหนึ่งลูกค้าจะได้สบายใจสองจ้าจ๋าจะได้สบายใจนะคะ เวลาเราซื้อขายนะคะ จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เพราะว่ารถของหนูสวยอยู่แล้ว รถของจ้าจ๋าสวยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วติดต่อน้องจ๋าเข้ามานะคะ ถ้ารถยังไม่ติดจองได้รถขับแน่นอนนะคะ ถ้ายังไม่ติดจองก่อนได้รถขับแน่นอนนะคะ หรือว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากโทรมาจองบอกว่าสนใจคันนี้พี่อยากเอาแคปไว้ทำมาหากินพี่มองหาแคปอยู่ แต่พี่ยังไม่เห็นตรงไหนที่สวยสวยถูกใจนะคะ ลองติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ นี่ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ทั้งแคปทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวา เนี่ยดูเลยนะคะ มีที่ไหนได้แคปให้แอร์หลัง <laughs> มีรุ่นไหนบ้างนะคะ มีแคปให้แอร์หลังนะคะหนูก็เห็นแค่นาวาร่าตัว Black Edition นี่แหละไม่ใช่ตัว Black Edition แทบทุกตัวเลยตัว Caliber เหมือนกัน นะคะ ตัวไม่ใช่ตัว Black Edition เหมือนกันนะ ได้รถสวยแน่นอนค่ะลูกค้านะอ่ะวันนี้น้องจ๋าเอามาเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มนะคะสำหรับตัว ลืมบอกราคาของแคปนะคะ แคปก็ผ่อนแค่ 7,000 6,000 กว่าบาทไม่ถึง 7,000 ประมาณนี้เนาะ 6,000 กว่าบาทไม่ถึง 7,000 นะตรงนี้แต่ว่าตัวเรทดอกเบี้ยเนี่ย4ประตูมันจะถูกกว่าตัวแคปนะคะ เพราะว่าตัวเนี่ยเป็นรอยอที่ ทะเบียนสีเขียวนะคะ ก็คือเป็นรถประเภทบรรทุกนะคะ ถ้าเป็น4ประตูเขาจะตีเป็นว่าเป็นรถประเภทเก๋งนะคะ นี่ความคุ้มค่าต่างกันอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ชอบใช้งานแบบไหน หรือว่ากำลังเลงตามหารุ่นที่ตัวเองอยากได้ใช้งาน แล้วก็เอาคุณภาพเกรด A รถสวยๆที่ทางบริษัทเพชรยนต์เขาคัดเกรด warranty นะคะ ตรงนี้ก็สอบถามจ๊ะจ๋าเข้ามาไม่ต้องเกรงใจนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ส่งมอบรถให้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสให้ เอารายละเอียดมาคุยกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจรีวิว คลิปรถสวยๆให้ดูทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ